สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะคะ กับคุณครูดรีม วันนี้เราจะมาในเรื่องวิถีชีวิตในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยมีการดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะคะ มีชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จากภาพเห็นไหมคะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านเรือนเขาก็ช่วยกันสร้างนะคะ อาจจะสร้างจากไม้ไผ่นะคะ มุงด้วยหญ้าแฝกอย่างนี้ก็ได้ หรือการเกี่ยวข้าว อันนี้เรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องรถเกี่ยวข้าว เขาก็ใช้แรงงานของมนุษย์เนี่ยแหละช่วยกันเกี่ยวนะคะ ซึ่งในวิถีชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คือบ้านเมืองเนี่ยเจริญมากขึ้นใช่ไหมคะ มีเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องทุ่นแรง สังคมที่ ผู้คนอาศัยอยู่เนี่ยก็เป็นสังคมเมืองทำให้ต่างคนต่างดำรงชีวิตของตนเองไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จงเติมคำให้สมบูรณ์การเดินทางในอดีตมักจะใช้อะไรโดยใช้แรงจากสัตว์ เช่นวัวควายในการลากจูงคะ ใช้อะไรเอ่ย ยานพาหนะในสมัยก่อนเราจะเรียกว่า เกวียน กวเอียนอ เกวียนนะคะ ใช้ในการลาก จูง นั่นเอง โดยใช้ใช้พลังงานจากใช้แรงจากสัตว์นั่นเองนะคะในการลากจูง และยังใช้อะไรที่ใช้แรงพายจากคนเดินทางโดยใช้แรงพายคะพายก็ต้องเป็น เรือรอเอือเรือนะ เมื่อนานมาแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ผู้คนต้องใช้ จุดๆๆเพื่อให้แสงสว่าง แต่ตอนนี้ มีไฟฟ้าแล้วสะดวกมาก สมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีหลอดไฟ มนุษย์ก็จะใช้ตะเกียง สมัยก่อนเราจะสร้างบ้านใกล้จุดๆๆเพื่อสะดวกต่อการเดินทางและการดำรงดำเนินชีวิตนะคะ แต่ปัจจุบันนิยมสร้างบ้านอยู่ในจุดๆๆเพราะมีสิ่งอำนวยความ สะดวกสบาย การเดินทางในสมัยก่อนเนี่ยอาศัยเรือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จะอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ บ้านเรือนสมัยก่อนจะอยู่ติดกับแม่น้ำเลย นิยมสร้างบ้านอยู่ใน เมือง นะคะ เพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก มีห้างสรรพสินค้า มีใกล้ โรงพยาบาล วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีทั้งหมดสามด้านด้วยกัน ก็คือด้านที่อยู่อาศัย ด้านการเดินทาง แล้วก็ด้าน สิ่งของเครื่องใช้ ด้านที่หนึ่งนะคะ คือด้านที่อยู่อาศัย สมัยก่อนเป็นไง สร้างบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำในอดีต บ้านเป็นบ้านไม้ ปัจจุบันสังคมเมืองนะคะ บ้านจะอยู่ในเมืองเมื่อใกล้สิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ทำจากปูนนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำแล้ว ขอแค่มีถนนผ่านเหมือนกัน สมัยก่อนก็จะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง ปัจจุบันเนื่องจากในเมืองมีสภาพการอยู่อาศัยที่แออัดประชากรเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองมากขึ้น ก็เลยอาศัยอยู่เป็นตึกนะคะ การเดินทางต้องใช้เกวียนในการเดินทางในอดีตใช้แรงของสัตว์ ปัจจุบันเป็นไงมีรถยนต์แล้วใช้เชื้อเพลิง หรือเรือสมัยก่อนใช้แรงพายใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันก็เป็นเรือที่ใช้เครื่องยนต์ เกิดความสะดวกสบายรวดเร็วบรรจุคนได้มากขึ้น ถ้านักเรียนไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางเนี่ยเขาก็จะมีรถม้าทางภาคเหนือก็จะมีรถสำล้ออย่างนี้นะคะ ที่ยังใช้ อนุรักษ์ การเดินทางในสมัยก่อนอยู่อ่ะ ปัจจุบันก็เปลี่ยนแล้วจากรถสำล้อแรง ใช้แรงคนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น รถตุกตุกด้านการเดินทางในเมืองที่มีการพัฒนาไปเกิดขึ้นนะคะ นอกจากจะเป็นรถยนต์แล้วยังมีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า มันใช้พลังงานจากแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ตรงแรงของ รางรถไฟเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าอยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือรถทัวร์ หรือเครื่องบิน สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันก็คือในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะ สิ่งของเครื่องใช้ก็จะเป็นการต้องใช้แรงของมนุษย์ ใช้ การจุดไฟอย่างเงี้ยต้องเอาหินมากระทบกันให้เกิดประกายไฟต้องใช้ความเป็นธรรมชาติ นำวัสดุธรรมชาติมาประยุกต์ใช้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีไฟฟ้าใช้ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น เช่นเตาถ่าน เตาไฟฟ้า เตาแก๊สนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเตารีด สมัยก่อนเนี่ยใช้ถ่านนะคะ ในการเผาไหม้แล้วก็ใส่เข้าไปในเตารีดเพื่อให้เตารีดที่ทำจากเหล็กเนี่ยร้อน ปัจจุบันก็คือใช้ไฟฟ้าแทน หรือบรรจุภัณฑ์ที่ใส่น้ำไว้กินเนี่ย เห็นไหมคะ สมัยก่อนเป็นดินเผาใส่น้ำเข้าไปก็รู้สึกเย็น แต่ปัจจุบันเป็นตู้เย็นเอาไว้แช่น้ำ หรือหม้อหุงข้าว พัดลม แอร์ นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวก ช้อนในสมัยก่อนทำจากสังกะสี ปัจจุบันก็เป็นสแตนเลสนะคะ ไม่ให้เกิดสนิม หรือตะเกียง แล้วก็หลอดไฟ นี่นะคะ คือ อุปกรณ์ต่างๆในอดีตและปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือบรรจุภัณฑ์ที่ใส่อาหาร สมัยก่อนยังไม่มีสารเคมีก็ใช้เป็นวัสดุธรรมชาติ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมา เปิดหน้า สิบหก นะคะ จุดประกายความคิดถามว่าสถานที่ใดในชุมชนที่นักเรียนชอบมากที่สุดเพราะอะไร ในชุมชนของเราก็จะมีอะไรบ้าง มีวัด มีสนามเด็กเล่น สวนสาธารณะใช่ไหมคะ อ่า ถ้าคุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ว่าสถานที่ที่คุณครูที่คุณครูยกตัวอย่างก็คือสวนสาธารณะ เพราะว่า ได้วิ่งออกกำลังกาย นะคะ นักเรียนอาจจะชอบไปวัดอยู่ใกล้วัด นักเรียนชอบไปวัดเนื่องจากจะได้ปล่อยปลาไปปล่อยปลาไปเลี้ยงอาหารปลาให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเมื่อเป็นวิถีชีวิตของคนในอดีต และกากบาทในข้อที่ไม่ใช่วิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะ ข้อที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยไม้ยกพื้นสูงใช่ไหมคะ เป็นแบบอดีต ติ๊กถูกนะคะ ติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นไงผิดอ่ามันเป็นปัจจุบันทอเสื้อผ้าใช้เองเป็นของอดีต ติดต่อสื่อสารด้วยโทรเลข โทรเลขมันถูกยกเลิกไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะใช้ตะเกียงเพื่อแสงสว่างเป็นของอดีตนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูก ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นของอดีต ทำงานในโรงงาน เข้ามาทำงานในโรงงานเป็นของเป็นไง ไม่ใช่อดีตแล้ว เป็นปัจจุบัน เดินทางด้วยเกวียนเป็นของอดีตนะคะ อาศัยบนตึกสูงก็คือเป็นของปัจจุบัน ใช้รถไฟฟ้าเป็นของ ปัจจุบันกากบาท เปิดหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของชุมชนวิเคราะห์สาเหตุและผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง จากนั้นบันทึกคำตอบลงในแผนภาพ เขามีสาเหตุมาให้นะคะ สาเหตุ ให้นักเรียนกรอกสาเหตุ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วส่งผลกระทบอะไรครูก็จะยกตัวอย่างมันมีสาม ด้านใช่ไหมคะ มีด้านการเดินทาง ด้านที่อยู่อาศัย แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งของเครื่องใช้ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงต่อวิถีชีวิตของมนุษย์เนี่ย คุณครูยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือด้านการเดินทาง สาเหตุที่การเดินทางเนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป มีการใช้รถยนต์มากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าประชากรเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การใช้ชีวิตของประชากรปัจจุบันเนี่ย มีความเร่งรีบมากขึ้นนะคะ ผลกระทบก็คือเป็นไงเมื่อเขาใช้รถยนต์มากขึ้นแต่ละบ้านมีรถยนต์กันทุกทุกหลังเลยใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดมลพิษในอากาศมากขึ้น มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมากขึ้นนั่นเอง เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน เก็บคะแนนจำนวนหนึ่งใบนะคะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม วันนี้ก็จบบทเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในชุมชนไปแล้วนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ